โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โปรแกรม Sony Vegas Pro ของผมใช้เป็นเวอร์ชัน Pro สิบสามจุดศูนย์ นะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมวิดีโอข้อมูลที่เราต้องการที่จะตัดต่อเป็นภาพซ้อน ผมบอกไว้ก่อนนะครับ วิดีโอตัวนี้ภาพต้องนิ่งนะครับ กล้องกล้องที่จะเป็นกล้องหลักเราได้ต้องเป็นนิ่งคือ ห้ามขยับอะครับ ถ้าขยับก็คือเฟรมมันก็จะหลุดนะครับ มันจะทำให้ภาพเบลอ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาแทรกวิดีโอหลักก่อน สมมุติว่าเราต้องการให้ ผมจะเอาวิดีโอของผมมาเป็นตัวอย่างเลยนะครับผม โอเค เราก็เอามาวางตรงที่ช่อง track เลยช่อง track เลย โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ คราวนี้เราจะมาแทรกอีกคนหนึ่ง ก็คือเราต้องถ่ายเป็นสองวิดีโอนะครับ หรือถ่ายเป็นวิดีโอเดียวก็ได้ แต่ว่าเราค่อยมาตัดทีหลัง โอเคเนาะ โอเคครับ ขั้นตอนนี้ผมจะขอตัดเสียงออกเลยแล้วกันเนาะ ถ้าใครต้องการเก็บเสียงไว้ก็เก็บไว้ผมก็ไม่ว่านะครับ แต่ผมจะเอาเสียงออกเลย โอเคครับ การตัดเสียงออกก็คือคลิกไปที่เสียงแล้วก็กด U ครับผม กดตัว U ในคีย์บอร์ด อ่า กด U มันก็สามารถแยกเสียงได้แล้ว คราวนี้เรา delete เสียงออกได้เลย กดปุ่ม delete ได้เลยครับ โอเค เราก็จะได้แค่วิดีโอเป็นภาพที่ไม่มีเสียง คราวนี้แทรกวิดีโอที่สองออกมา คลิกขวาไปที่ track วิดีโอนะครับ คลิกขวาก็จะมีคำว่า insert video track นะครับ หรือว่าหรือว่าท่านไหนที่สะดวกก็กด control บวก shift แล้วก็บวก Q ได้เลยฮะ โอเค คลิกออกมาก็จะเป็นช่องให้ใส่วิดีโออีกวิดีโอหนึ่ง คราวนี้ก็แทรกวิดีโอที่สองขึ้นมา โอเค ผมจะแทรกมาตรงนี้ อ่า แทรกมาตรงนี้ เป็นวิดีโอที่เป็น ถ้าเปรียบง่ายๆก็เป็น ผมเป็น A แล้วก็ เอ หนึ่ง เอ สอง โอเคฮะ ผมจะเรียกวิดีโอที่สองว่าเป็น เอ สอง แล้วกัน โอเคครับ ขั้นตอนของผมก็ลบเสียงออกเหมือนเดิม คลิกขวา คลิกขวาไปที่ delete track โอเคฮะ ก็จะเป็นวิดีโอ วิดีโอที่ยังไม่ได้ผ่านการซ้อนกันนะฮะ คราวนี้เราจะมาซ้อนวิดีโอนะครับผม ดูดีๆนะครับ การซ้อนวิดีโอ การซ้อนวิดีโอนั่นก็หมายความว่าเราต้องเลือกตำแหน่งที่วิดีโอของเราจะโผล่ขึ้นมา แต่สำหรับผมจะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับ มาคลิกตรงตรง R สัญลักษณ์นี้นะครับ มันจะเขียนว่า event event pan slash crop โอเคนะครับ คลิกไป คอมช้านิดหนึ่งครับ คอมผมเปิดทั้งวันแล้ว คอมร้อนมาก โอเค พอได้มาเป็นแบบนี้แล้ว เราก็เอา อ่า เมาส์ของเรามาคลิกตรง mark ตรงนี้ครับ อ่าเอ้ยขอขออภัยครับ ไม่ใช่ mark อ่านว่า mask โอเคฮะ คลิกไปปั๊บ โอเค คลิกไป คราวนี้เห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ จะเขียนว่า event snapping อ่า โอเค คลิกมา คลิกไป แล้วก็มาวางตำแหน่งที่ คน อ่าไอ้เจ้า เอ สอง เนี่ยตำแหน่งที่มันจะอยู่ครับ อย่างตัวเนี้ยของผมก็คืออยู่ตำแหน่งที่ในเฟรมกรอบรูปนี้น่าจะไม่เกินไม่เกินไม่เกินดาวอะฮะไม่เกินดาวที่อยู่ในธงชาติ เราก็มา คลิกต้องคลิกตรงนี้เพื่อที่ สร้าง area ให้กับ เอ สอง กันนะครับ โอเค คลิกมาเลย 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 โอเค พอคลิกมาปั๊บ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าวิดีโอได้ซ้อนกันเรียบร้อยแล้ว ซ้อนกันเรียบร้อย แต่มันยังไม่เนียนเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังมีเส้นแบ่งกึ่งกลางระหว่าง เอ หนึ่ง กับ เอ สอง อยู่ เราก็มาปรับภาพให้เนียนกันนะฮะ ปรับภาพให้เนียน โดยการทำภาพให้เนียนก็คือ มาตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า filter type ให้ทุกคนคลิกคำว่า both อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ both อ่าความแล้วแต่ความถนัดเลยฮะ ถ้าใช้ in ก็ได้ใช้ out ก็ได้ แต่ว่าของผมจะใช้ both ผมถนัดตัวนี้มากกว่า อ่า แล้วก็ให้ทุกคนสังเกตภาพด้วยในขณะที่ปรับนะครับ อ่า โอเค ปรับขึ้นเรื่อยๆ หรือจะปรับทีเดียวตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ แต่ผมจะปรับให้ทุกคนดูไปทีละนิดนะครับผม โอเคฮะ สังเกตดูภาพ ขวามือเราตรงนี้นะครับ ภาพที่อยู่แสดงเป็นหน้าจอหลัก โอเคนะฮะ ปรับไปเรื่อยๆ อ่า สังเกตได้ว่าภาพจะเริ่มจางลงและภาพจะเริ่มเนียนนะครับ จะเริ่มเนียนขึ้นเนียนขึ้น แต่แต่ว่าดาว แต่ว่าดาวตัวนี้มันจะเริ่มออกมาเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราชิดขอบตัวนี้เกิน ชิดขอบตัวนี้มากเกินไป เราก็ปรับให้มันน้อยลง น้อยลงกว่าเดิม แต่ว่าพยายามทำให้เนียนที่สุดนะครับผม อ่า โอเค ผมจะเอาเท่านี้แล้วกัน แต่ว่ามันยังไม่เนียน ผมจะใช้ out ลองลองใช้ out ดู อ่า ถ้าเป็น out นี่คือจะเนียนไปเลย โอเคฮะ ภาพก็จะเนียนไปเลย จะเป็นภาพที่ background เดียวกัน เราก็ลองมา play ดูครับผม โอเคฮะ กด play play ดูเลย อ้าวทำไมไม่เล่น อ๋อ ต้องขออภัยครับแป๊บหนึ่งฮะ คอมผมช้ามาก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปตรงที่กราฟ การที่ผมทำตรงนี้ก็คือทำให้ภาพนี้มันแสดงความละเอียดน้อยลง แต่ว่ามันจะตัดต่องานง่ายครับผม ไม่กระตุก อ่า อ่า โอเค มันก็ ประมาณนี้ครับผม คอมพิวเตอร์ของ ท่านใดอาจจะตัดต่องานได้เร็วกว่าผม แล้วก็มันก็จะไม่กระตุกประมาณนี้ แต่ของผมนี่กระตุกมากเลย โอเคครับ นี่คือตัวอย่างง่ายๆครับผมในการทำวิดีโอให้เป็นภาพซ้อนกันคนสองคนนะครับผม ก็ท่านไหนที่ สามารถ create งานออกมาได้ดีก็พัฒนาต่อให้มันดีกว่านี้ได้ครับ เพราะว่าที่ผมถ่ายเนี่ยมันเป็นมันเป็นกล้องมือถือครับผมเพราะว่าความละเอียดไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็เอามาทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ว่าวิธีการทำทำประมาณนี้ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม หากผู้คนท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เราจะสอนให้เป็นการส่วนตัวและสอนให้เป็นพิเศษครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อติดตามช่องใหม่ๆของเรา ไม่ใช่ช่องใหม่ๆสิ วิดีโอใหม่ๆของเรา โอเคครับผม สวัสดีครับ